กลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร
คนดูเขาเชียร์มาให้คุณธนาธรร้องเพลง ผมก็เกรงใจ แต่ถ้าคืนนี้ต้องร้องเพลงต้องร้องเพลงอะไรครับ
จะร้องเพลงอะไรครับ
ผมคิดว่าอาจจะเป็น รางวัลแด่คนช่างฝันครับ
โอ้โห
ขอสักท่อนนะ
จรัลมโนเพชร
คิดในใจเหมือนกัน
ขอสักท่อนแล้วก็จะลาเลยฮะ
เอาจริงเหรอครับ
เอาจริงครับ
เอาจริงครับ
เขารออยู่ สองหมื่นห้าพัน คนในไลฟ์ YouTube อย่างเดียวฮะ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่ามันไว้ใจฝังกัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณธนาธรครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณธนาธรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หวังว่าจะไม่ปลิวเพราะว่าร้องถูกคีย์เหมือนกัน หวังว่าเทปเราจะไม่ปลิวนะ เทปไว้ด้วยอย่าปลิว
ไม่แต่ ลิขสิทธิ์ไม่น่าถึงแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ก็คุณจรัญน่าจะเกินห้าสิบปีแล้วเพลงนี้อ่าไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเค
โอเค